สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอลสวัสดีเช้าวันศุกร์ครับ ครับมาชมพามาชมบรรยากาศสวนกล้วยที่อิสราเอลครับ นี่ครับสวนกล้วยปลูกใหม่นะเพิ่งปลูกไป สามสี่ เดือนครับตอนนี้ก็ชาวอาหรับนะครับก็จะมาทำการ ตึงคำพม่าคำพม่านะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะมีคนถามเข้ามาว่าคำพม่าเป็นยังไงก็คือพูดง่ายๆคือผ้าปูโรงเรือนครับโรงเรือนขนาดใหญ่เลยนะ การลงทุนที่อิสราเอลครับ ใช้ผ้ามาคลุมไว้เพื่อที่จะป้องกันลูกเห็บลมแล้วก็ต่างๆนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะผ้าขาวๆนะ เป็นผ้าตะข่ายขาวๆนะครับ ก็วันนี้ชาวอาหรับก็จะมากางตะข่ายครับ ฝั่งนู้นยังไม่กางนะอันนี้เพิ่งกางไปสองวันนะครับ อันนี้ผมยืนอยู่บนรถเบนซินครับต้นกล้วยที่อิสราเอลตอนนี้ก็ปลูกประมาณสี่เดือนสูงประมาณ ห้าถึงหก เมตรแล้วครับ ใกล้ที่จะออกผลแล้วก็จะได้ตัดกล้วยแล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับขอบคุณครับ